ถ้าเราเอาเอาแต่บริกรรมอย่างเดียวนี่ มันก็ได้ความสงบนะไม่ใช่ไม่ได้เลยก็ได้ความสงบนั่นแหละ บริกรรมพุทโธพุทโธหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ได้ความสงบ มันก็เป็นสะสมไปเรื่อยๆนะความสงบมันก็สะสมไปเรื่อย แต่ถ้าจะเอาแต่ความสงบอย่างเดียวเราไม่พิจารณากายอย่าง อย่างวิธีนั้นมันก็ ไม่มีปัญญาเหมือนกัน แต่ถ้าเราทำวิธีนี้เนี่ยมันมันจะไม่ต้องพิจารณา ถ้าแบบรู้สึกตัวเนี่ยจะไม่ต้องไปพิจารณากาย อสุภะหรืออะไรจะไม่ต้องพิจารณาเลยเพราะมัน มันจะเข้าไปเห็นความคิด พอเห็นความคิดมันก็ไม่ทุกข์แล้วมันก็ทุกข์เพราะความคิดอย่างที่ว่าเนี่ย เกิดจากความคิดนี่แหละความทุกข์เกิดจากความคิดเกิดจากเราไปกับมันนี่แหละไปกับความคิดนี่ ถ้าเราไม่ไปกับมันมันก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม ความคิดนะ แต่แต่เราก็ สติยังไม่ทันมันก็ต้องไปกับมันอยู่ดีนะจะไม่อยากไปขนาดไหนก็ต้องไปเพราะมันความคิดกับเรามันเป็นอันเดียวกันถ้าจะว่าไปตอนนี้นะ ความคิดกับเราเป็นอันเดียวกัน มันยังแยกไม่ออกหรอก จนกว่าเราจะมีสติ ฝึกสติไปจน เห็นมันคิดนั่นแหละ มันถึงจะเบาลงทุกข์มันถึงจะน้อยลง เห็นมันคิดแล้วมันถึงจะไม่ไปกับความคิดทีนี้ ก็ไม่ได้ทุกข์ทุกข์อะไรแล้วก็ทุกข์เพราะความคิดอย่างเดียวเนี่ย โกรธขึ้นมามันก็นั่นแหละถ้ามีสติมันก็จะไม่ไปกับความโกรธถ้ามันโกรธขึ้นมาก็รู้ทันแล้วมันรู้ว่ามันโกรธแล้วเนี่ยเราจะไม่ไปกับความโกรธเลย ฝึกสติแล้วมันจะทันแบบนั้นต่อไปนะ มันจะทันหมดนะกิเลส มาใช้งานเราไม่ได้หรอกถ้าเรามีสติกิเลสใช้งานไม่ได้รู้ทันหมด ต่อไปก็จะเป็นอิสระจากกิเลสนั่นแหละนะ กิเลสก็ พอกิเลสมันก็เป็นเป็นชื่อมันเฉยๆมันก็เป็น นามธรรมจะให้มันเห็นตัวมีตัวมีตนมันก็ไม่มีหรอก กิเลสก็มีแต่ชื่อนะความโกรธก็มีแต่ชื่อมันนั่นแหละ มันเป็นนามธรรมเพราะมันไม่มีตัวหรอกถ้าไม่มีใครไปหลงมันนะ แม้แต่แม้แต่ ที่ว่าเป็นเราเนี่ยมันก็ไม่มีตัวตนเหมือนกัน ก็มีแต่ความรู้สึกนั่นแหละมีแต่ความรู้สึกว่าเป็นเราอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นนามธรรมนั่นแหละถ้าว่าไปนะ แต่เราฝึกสติไปอย่างนี้ต่อไปแล้วมันจะ เห็นตามความเป็นจริงของมันนั่นแหละว่า พวกนี้มันก็มันไม่ใช่มีอะไรเป็นเรานั่นแหละ แม้ที่ที่ว่าเป็นเรามันก็ไม่ใช่เราหมด ถ้าสติมันทันแล้ว มันก็มันแต่จะทำพัฒนาของมันไปเรื่อยๆอย่างที่ว่านั่นแหละ ผลสุดท้ายมันเกิด ไม่มีอะไรเป็นเรานะสติทันแล้วนะมันก็ เห็นมันมีแต่เกิดดับนะ ถึงเราไม่ไม่ทันมันมันก็เกิดดับอยู่แล้วแต่สติเราหลงไปกับมันเฉยๆนะธรรมชาติของมันมันเกิดมันดับคิดแล้วก็เกิดดับสุขเกิดแล้วก็ดับทุกข์เกิดแล้วก็ดับนะ ก็เป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น ถ้าทุกข์เกิดแล้วไม่ดับป่านนี้เราก็คงนั่งอยู่ขนาดนี้ไม่ได้หรอก เป็นไข้แล้วก็ไม่หายไง ปวดท้องก็ไม่หายมันก็ไม่ เป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น เราจะรู้หรือไม่รู้มันก็เป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น ที่มันไม่เป็นธรรมเราไม่เห็นมันเป็นธรรมชาติเพราะเรายังหลงอยู่นะเพราะเรายังไม่ทันมัน เรายังแยกไม่ออกนะ แยกไม่ออกเพราะว่าความ คิดปรุงแต่งมันไม่ใช่เรา เพราะสติเรายังไม่ทันนั่นแหละ สรุปแล้วก็มีสติอันเดียวนี่แหละภาวนาไม่มีอะไรมาก ทำไงให้มันมีสติทั้งวันได้ ก็รู้สึกตัวนี่แหละ รู้สึกตัวอยู่ที่กายนะกายขยับก็เยื่อนเคลื่อนไหวให้มันรู้ทันอยู่ตลอดทำอะไรก็ สติติดแนบอยู่กับตัวทั้งวันเนี่ยนะมันเผลอไปก็เอามารู้อีกแค่นี้แหละเนี่ยทำอย่างนี้ฝึกสตินะ แต่ก่อนก็ไม่รู้วิธีหรอกไม่รู้ท่านว่าสติอย่างนั้นเกิด แต่ทำไม่เป็นนะทำไม่เป็น ท่านไม่ได้ อธิบายแยกแยะให้เราเข้าใจเราทำเลยทำไม่เป็น ถ้าจะ ให้เข้าใจก็อย่างที่ว่าตื่นนอนมาก็ รู้สึกตัวทันทีมีสติอยู่กับตัวทันทีนะ จะไปห้องน้ำไปทำแปรงฟันล้างหน้าจะไปทำอะไร ภารกิจส่วนตัวในห้องน้ำคือมีสติอยู่ตลอดนั่นนะรู้ตัวตลอดทั้งวัน นะ งานในชีวิตประจำวันก็เหมือนกันนะ ให้มันมีสติอยู่กับงานที่เราทำมันเผลอรีบเอามารู้ตัวอยู่ทั้งวันแบบนั้น นะทำให้มันต่อเนื่องอย่างนั้นนะตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับนะมัน ไม่ไปไหนหรอกถ้าเราทำขนาดนั้นนะกิเลสนั้นต้องบังแน่นอนต้อง เห็นผลแน่นอนล่ะ ถ้าใครทำวิธีอื่นแล้วไม่เห็นผลมาลองทำวิธีนี้ดูสักสองสามเดือน จะเห็นผลจะเห็นความแตกต่างอย่างที่เราเคยบริกรรมอย่างเดียวมาเลย เราจะได้แต่ความสงบแต่ก่อนนะ อันนี้มัน มีสติแล้วมันก็จะมีสมาธิแล้วมันจะเป็นปัญญารู้ทันความคิดเองเลย เห็นการเกิดการดับมันเป็นปัญญาเห็น มันก็ไปด้วยกันสติสมาธิปัญญาถ้าทำแบบนี้มันจะไปด้วยกันมันไม่ไม่ต้องไปพิจารณากายไม่ต้องไปพิจารณาอสุภะอะไร เพราะมันเกิดจากความคิดเราเท่านั้นแหละ ว่าสวยว่างามมันก็เกิดจากความคิดเนี่ยตาเห็นรูปแล้วเราเอามาปรุงมาแต่ง ว่ามันสวยมันงาม เกิดความชอบใจขึ้นมานั่นมันเกิดจากความคิดล้วนๆถ้าสติเราทันแล้วมันออกไปปรุงแต่งไม่ได้ คิดขึ้นมารู้ทันกระดับนึงแค่นั้นมันก็ไม่ ทำให้เราทุกข์แล้ว ที่ทุกข์ก็เพราะสติเราไม่ทันมันนี่แหละไม่ทันความคิด เกิดราราคะก็เพราะตาเห็นรูป แล้วก็มาคิดปรุงแต่ง ถ้าเรามีสติเราจะไม่คิดปรุงแต่งเพราะมัน เห็นรูปเราจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไปปรุงไปแต่งรู้ทันมันก็ดับเอากลับมารู้ตัวอยู่ข้างใน ความโกรธก็เหมือนกันอันเดียวกันแบบวิธีเดียวกันหมด เกิดจากความคิดของเราเนี่ย ตาเห็นรูปก็เอามาคิดหูได้ยินเสียงก็คิด ปรุงแต่งขึ้นมาเกิดเกิดความชอบความชังเกิดเกิดความรักความโกรธขึ้นมาเนี่ย เขาก็มีโดยหลักธรรมชาตินะพวกนั้น ถ้าเราไม่ไปปรุงแต่งมันก็ไม่มีโทษกับเรา ที่มันมีโทษเพราะเราไปเอาเก็บมาปรุงมาแต่งนั่นแหละ แม้อดีตจะผ่านไปกี่วันกี่เดือนแล้วก็แล้วแต่เราพอ นั่งหลับตาภาวนาขึ้นมาคิดไปมันก็ไปแล้วไป เป็นเรื่องเป็นราวแล้วถ้าสติเราไม่ทันนะ ถ้าเอามาคิดมาปรุงมาแต่งจะผ่านมากี่ปีกี่เดือนแล้วก็เอามาเก็บมาปรุงมาแต่งนะถ้าสติเราไม่ทัน สติเราทันรู้ทันมันก็ดับมาคิดอะไรมารู้ทันก็ดับแค่นั้น ฝึกสติให้มันทันเนี่ยไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร ฝึกสติให้มันทันความคิดเนี่ย ก็ไม่เชื่อความคิดเท่านั้นนะมันก็หลอกเราไม่ได้ ถ้าเรามีสติแล้วความคิดมาหลอกเราไม่ได้ที่มันมาหลอกเราได้เพราะเราไม่มีสติ เราก็ไปกับความคิดนะเราไม่มีสติก็ไปกับความคิด แต่เรามีสติรู้ทันก็ไม่ไป นั่นแหละที่มันทุกข์อยู่แค่นี้เอง ทุกข์เพราะสติไม่ทัน นะมันก็เลยไม่ต้องไปพิจารณาอสุภะอะไรเพราะว่ามันเกิดจากความคิดล้วนๆกิเลสเกิดจากความคิดล้วนๆ พอมันคิดขึ้นมาว่าสวยแต่เราไม่ไปสวยกับมันเราก็รู้เนี่ยเอากลับมารู้ตัวอยู่ข้างใน ถ้ารู้ทันความคิดแล้วก็รู้เฉยๆก็แค่นั้นมันสวยเอาแล้วก็รู้เฉยๆไม่ไปสวยไม่ไปว่าสวยกับมัน มันโกรธก็รู้ทันก็ไม่ไปโกรธกับมันก็รู้เฉยๆไปไงถ้าถ้ารู้เฉยๆได้แล้วนะ แต่ใครยังรู้เฉยๆไม่ได้ก็เอามารู้ตัวมันเดิม มารู้ตัวเดินก็รู้ว่าเดินนะล้างถ้วยล้างจานอยู่ก็รู้ว่าล้างถ้วยล้างจานมันโกรธคิดไปโกรธอีกเอากลับมาอยู่เงี้ย ไม่ไปปรุงแต่งนั่นแหละไม่ไปคิดไปปรุงไปแต่งไม่ไปเติมเชื้อให้มันก็ลดลงไปเรื่อยแหละ ตัวตนก็น้อยลงนะทุกข์ก็เบาลงไปพร้อมกันหมดแหละมันไม่ได้ต้องพิจารณาอะไรหรอก เกิดจากความคิดล้วนๆทุกข์ทั้งหลายเกิดจากความคิดล้วนๆคิดโดยที่เราไม่มีสตินั่นแหละ ถ้าเราคิดมีสตินะมันไม่ทุกข์หรอกเออ คิดเรื่องงานเรื่องการพรุ่งนี้จะไปทำงานจะ ไปทำอะไรเนี่ยเราพามันคิดอย่างนี้มันไม่ทุกข์นะไอ้กิเลสพาไปคิดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะมันเผลอไปกับมันเผลอไปกับความคิด ไหลไปกับความคิดหลงไปกับความคิดนั่นแหละที่มันทุกข์เพราะสติไม่ทัน มันทุกข์อยู่แค่นี้มันไม่ทุกข์อะไรหรอก ฝึกสติให้มันทันความคิดเนี่ยมันก็ ไม่มีอะไรยากนะ ต่อไปก็ความคิดก็มาหลอกเราไม่ได้ มันก็คิดทั้งวันนะแต่มันหลอกเราไม่ได้เราก็รู้ทันมันหมด อันนี้มันหลอกเราได้ทั้งวันความคิดนะเราก็เชื่อมันทั้งวัน มันคิดอะไรเราเชื่อมันหมดนะ ลองดูกันแล้วกัน เกิดไม่ชอบขี้หน้าไอ้คนนั้นพอมันนี่แล้วก็ไปเชื่อไปก็ปรุงแต่งไปไม่ชอบอย่างนั้นไปสารพัด นั่นแหละไปกับความคิดนั่นนะ เพราะไม่สติไม่ทันมันเท่านั้นเอง ไปหงุดหงิดไป โกรธไปเกลียดไปรักไปชังอะไรก็เกิดจากความคิดล้วนๆนะสติไม่ทันนะ ก็แค่ฝึกสติให้ทันความคิดก็มันมีแค่นี้นะไม่ได้ยากหรอก ถ้าเราจะนั่งจะ หลับตา วันละชั่วโมงเลยมันก็ไม่ทันแล้ว เลิกหลับตาเราก็ไม่ภาวนาแล้วเราไม่กำหนดสติเราไม่มีความรู้สึกตัวอะไรแล้วมันก็ไม่ทัน มันต้องทำอย่างนั้นตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับนะ หลับก็ปล่อยให้มันหลับไปนะตื่นเช้ามากับสติต้องติดแนบกับตัวทันทีได้ขยับก็เยื่อนไปไหนจะลุกจากที่นอนไปทำภารกิจส่วนตัวที่ไหนสติต้อง ติดตัวไปอย่างนั้นนะรู้ตัวไปอย่างนั้นรู้ตัวทั้งวันอย่างนั้น ได้ภาวนาทั้งวันนะมันก็เป็นไวถ้าเราทำขนาดนี้มันเป็นไวแหละ แต่เราไม่ได้ทำอย่างนี้เราทำเฉพาะเวลาหลับตาส่วนมาก มันไม่ต่อเนื่อง มันก็เลยไม่เป็นให้ ทำกี่ปีมันก็เป็นไม่เป็นให้เพราะมันไม่ต่อเนื่อง อยู่ที่ความต่อเนื่องของเรานะ มันทำได้ทั้งวันนั่นแหละมันไม่มีอะไรขัดข้องหรอกถ้าเราจะทำนะนอกจากว่า ก็มีตัวห้ามไว้ตัวหนึ่งเราไม่อยากให้ทำ ลูกพี่ใหญ่นะมัน จะคอย กระซิบกระซาบเราไม่ให้อยากให้ทำนะ เราก็เชื่อมันอีกนะเพราะสติเราไม่ทันมัน มันก็ขี่คอเราอยู่นั่นแหละตัวตัวนั้นมันขี่คอเรานี่ ถือตะขอคอยสับคอยเขกเรานั่นแหละนะบังคับ ก็จะว่าบังคับก็ไม่ได้บังคับหรอกเพราะเรา เป็นขี้ข้าเขามาจนเคยชินแล้วมันก็ไม่ได้บังคับหรอกพอบอกให้โกรธเราก็ต้องรีบโกรธทันทีนั่นแหละนั่นตัวนั้น เป็นทาสเขามันเป็นงั้นไม่ได้ขัดขืนไม่ได้ต่อสู้นะไม่เคยคิดจะต่อสู้ขัดขืนอะไรเขาเลยเขาสั่งให้โกรธก็ต้องรีบโกรธ เพราะเขาขี่คออยู่คอยสับคอยเขกอยู่นะ ตัวเอาต้องจัดการตัวนั้นให้มันลงจากคอนะมันถึงจะ มาสั่งงานเราอีกไม่ได้นะ มันไม่ให้มันสับมันเขกอีกจะทำไงก็มีสตินี่แหละทันแล้วมันก็สับเขกเราไม่ได้แล้ว อืม มันสับเขกได้เพราะเราไม่มีสติอันเดียวนั่นก็ไม่อยู่ที่สติอันเดียวคำสอนพุทธเจ้าไม่ได้มากอะไรการภาวนานะ มีสติก็ก็มีปัญญาเองนะ ถ้าเราไม่มีสติเราจะเอาปัญญามาจากไหน ทำวิธีนี้สติสมาธิปัญญาไปด้วยกัน ไปด้วยกันเลย ไม่ต้องพิจารณากายอะไรไม่ต้องพิจสุภาษอะไรมันก็ไม่ต้องเพราะมันเกิดจากความคิด มันก็เข้ามาหาจิตเหมือนเดิมนะถึงจะพิจารณาไปไปยังไงก็ต้องเข้ามาหาจิตเหมือนเดิมว่าจิตเนี่ยเป็นคนไปหลงว่าสวยว่างาม แต่จิตเป็นคนว่าเนี่ยตัวมันมันยังหลงอยู่ไหมสติมันไม่ทันทำไมมันถึงหลงเพราะมันยังไม่รู้ทำไมไม่รู้สติมันไม่ทันความคิดแต่แค่นั้นเอง แค่นี้มันไม่ได้ยากอะไร สติไม่ทันความคิดอันเดียวนี่แหละ มันก็เกิดไม่ได้กิเลสถ้าทันอยู่มันอยู่ตลอดไงคิดมารู้ทันดับคิดมารู้ทันดับมันก็เกิดไม่ได้ ถ้าสติมันต่อเนื่องมันจะเป็นงั้นนะ แต่นี่ไม่ทัน มันจูงจมูกไปทั้งวันไม่ทัน โกรธก็โกรธอยู่ทั้งวันน้อยใจก็น้อยใจอยู่ทั้งวัน ไปทำอะไรอยู่ก็โกรธอยู่นั่นน่ะนะเห็นไหม เพราะสติมันไม่มีมันไม่มีอะไรมากกว่าภาวนา ถ้ามีสติมันก็รู้ทันแล้วโกรธมาก็รู้ทันนั่นนะก็ไม่ไปกับความโกรธเท่านั้นเอง อันนี้มันใช้งานเราได้ตลอดเวลา มันเป็นอันเดียวกันกับความโกรธมันเป็น มันยังแยกไม่ออกนะทำไมแยกไม่ออกก็เพราะมันไม่มีสตินั่น ถ้าเราเน้นแต่ความสงบมันจะไม่มีสติมันจะได้ความสงบแต่ไม่มีสติ แต่ถ้าเรามีสติมีความรู้สึกตัวอย่างนี้มันจะไปพร้อมกันนั่นแหละ สติสมาธิปัญญาไปด้วยกันกิเลสบังไปพร้อมกันนั่นแหละ การเกิดตายก็สั้นลงทุกข์ก็เบาลงมันไปด้วยกันหมดเลยอันนี้มันไปด้วยกันหมดไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปพิจารณาอะไรมันคิดก็อย่าไปคิดกับมัน เอามากลับมารู้ตัวเนี่ยเห็นไหม มันโกรธก็อย่าไปโกรธกับมันเอากลับมารู้ตัวเนี่ยเอากลับมา แต่นี่เราไปอย่างเดียวเลยนะ แล้วแต่เขาจะสั่งเราไม่เคยขัดขืนไม่เคยต่อสู้ มันก็ทุกข์อยู่นั่นนะ เป็นทาสรับใช้เป็นขี้ข้ารับใช้เขาอยู่ทั้งวัน ถ้ามีสติแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วนะสติเรา รู้แล้วเนี่ยมันไม่ไปกับมันมันใช้งานเราไม่ได้หรอก ใช้ให้โกรธแล้วก็ไม่ไปเพราะเรารู้ทัน เห็นความโกรธแล้วก็ไม่ไปกับมันเท่านั้นเองนะอันนี้เราไม่เห็น มีแต่เราโกรธเราไม่เห็นมันโกรธมีแต่เราโกรธอย่างเดียว ฝึกสติฝึกสติไปเรื่อยๆมันจะทันเองมันจะเห็นเอง มันไม่ยากหรอกถ้าถ้ารู้วิธีทำมันไม่ยากแต่ก่อนมันก็ยากนะเพราะไม่รู้วิธี บริกรรมถ้าถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ บริกรรมเป็นสามสิบสี่สิบปีแล้วถ้ามันรู้วิธีทำ ก็ได้แต่ความสงบนะบริกรรมก็ได้แต่ความสงบอย่างนั้น ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้น ตามที่ถามถามมาทั้งพระทั้งโยมก็จะ ติดอยู่แค่นั้นไม่รู้จะไปต่อไม่เป็นนั่นแหละ ถ้ามีสติอย่างนั้นแล้วเอามารู้สึกตัวแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นไวได้ เคยมีความสงบมาเยอะๆแล้ว มันจะเห็นความคิดไวมันจะทันความคิดไว มันก็ทุกข์เพราะความคิดอันเดียวไม่มีอะไรมากหรอก สติทันความคิดแล้วก็ไม่ทุกข์เท่านั้นเองก็ไม่ไปกับความคิดนะแต่แค่นี้มันแค่นี้นะภาวนาไม่ได้ยากอะไรนะ หรือใครว่ายากไหม หรือมีใครว่ายากไหม ถ้าไม่ทันความคิดมันก็ยากแต่ฝึกให้มันทันความคิดเท่านั้นเอง อยู่ที่ความคิดอันเดียว อย่าไปกับความคิดเอาให้มันคิดทั้งวันแต่เราไม่ไปกับมันใครจะทุกข์เอา อ่ามันไม่มีใครทุกข์หรอก ต่อไปมันจะเป็นแบบนั้นสติ เต็มแล้วมันจะเป็นแบบนั้น เราฝึกไปฝึกไปจนมันเต็มนะ มันจะ มันก็คิดของมันทั้งวันนั่นแหละความคิดนะมันเป็นธรรมชาติของมัน แต่มันไม่มีใครไปทุกข์กับความคิดเท่านั้นเอง พอมันแยกกันได้แล้วนะ ความคิดเงยคิดทั้งวันอยู่งั้นเหมือนเดิมมันนะคิดเหมือนเดิมแต่มันไม่มีไปใครไปเป็นเจ้าของความคิด เป็นความคิดล้วนๆไม่มีเจ้าของใครไปยึดไปถือว่าความคิดเป็นเราเราเป็นความคิดเนี่ยมันจะไม่มีแล้ว เป็นอิสระต่อกันแบบนั้น ฝึกไปเรื่อยๆมันจะเป็นงั้น มันก็ไม่มีเราแล้วถ้าเป็นงั้นกับเราก็ไม่มี มันไม่ได้ยากเลยที่พูดมามันไม่ใช่วิธียากนะ ก็อยู่ที่สติอันเดียวนะ ฝึกได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับก็บอกแล้ว ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องเหมือนสมัยก่อนทำเฉพาะเวลาหลับตาใช่ไหม อันนี้ทำได้ทั้งวัน เวลา มีเวลาก็ค่อยหลับตาเวลาช่วงไหนว่างจะหลับตาบริกรรมก็ได้ แต่เวลามันน้อยหรอกส่วนมากคนทำงาน เวลาไม่หลับตามันเยอะกว่าได้ภาวนาเยอะกว่าหลับตาอีกตอนไม่หลับตาได้ภาวนาเยอะกว่าเพราะว่ามี มันตื่นตัวอยู่ทั้งวันมันมันขยับเขยื้อนทั้งวันจะเห็นความคิดปรุงแต่งทั้งวัน เห็นมันคิด ก็เห็นมันคิดเราไม่ไปคิดกับมันมันก็ไม่ทุกข์ละ ปล่อยให้มันคิดไปทั้งวันแต่เราไม่ไม่ไปกับมันก็เห็นแต่มันคิดเราไม่ไปต้องคิดอะไรกับมัน ต่างคนต่าง เป็นอิสระต่อกันนั่น ฝึกไปแล้วมันเป็นนี้แหละมันจะเป็นแบบนี้ มันไม่ยากหรอกนะไม่ยากตั้งใจทำเอา มันก็ยากตอนตอนใหม่ๆนี่แหละแต่ถ้าทำจนเป็นความเคยชินแล้วมันจะง่าย ก็ไม่ว่างานอะไรแหละถ้าใหม่ๆมันจะยากหมดแต่ถ้าเรายังไม่ทำยังไม่เคยชิน มันเป็นของยากทั้งนั้นแต่ถ้ามันทำเป็นเคยชินแล้วมันไม่ยากแล้ว นี่ก็ฝึกจนเป็นความเคยชินฝึกสติรู้ตัวทั้งวันจนเป็นความเคยชิน มันก็เป็นของมันเองเลยที่เราไม่ได้บังคับนะต่อไปก็เป็นเองโดยที่ไม่ต้องบังคับมัน มันรู้งานแล้วมันทำงานเองหมด เราคอยดูมันทำงานเท่านั้น ทั้งวันทั้งคืนนะจนไม่มีงานให้มันทำมันก็ มันก็หมดงานให้มันทำ มีงานอยู่มันก็ทำของมันไปเรื่อยสติสมาธิปัญญาก็ทำงานของมันไปเรื่อยหมดงานให้มันทำแล้วก็ หมดหน้าที่ของมันเหมือนกัน นะประเทศไม่เป็นแล้วก็นี่หน่อย นะ